สวัสดีครับ Jay และ BitcoinMiner ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องใหม่อีกแล้วนะครับ ให้ทายกันสิว่าเพื่อนๆว่านี่คือเครื่องอะไรนะฮะ มันคือเครื่องนะฮะ Antminer แน่นอนนะจาก Bitmain นะครับ รุ่นอะไรลองมาดูกันนะฮะ รุ่นนี้ก็คือเครื่องที่แรงที่สุดของการขุด Bitcoin เพื่อนๆน่าจะรู้กันแล้วนะครับ มันคือ เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อย ที เอช นะครับ ตัวนี้เนี่ยแรงขุดทำได้ถึง สองร้อย ที เอช อ่ารุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด จะมีทั้งหมด สาม รุ่นย่อยด้วยกันนะฮะ ถ้าเป็นล็อต Pre-order จะเป็น mix รุ่นนะครับ ก็คือ mix ระหว่าง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ก็ สองร้อย นะฮะ ถ้าเป็นเครื่องที่ส่งเลยนะครับ ในสต็อกเนี่ยจะเลือกรุ่นได้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนะครับ ว่าตาตาเครื่องเป็นยังไง อ่ะ อย่ารอช้านะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเครื่องกันนะฮะ แล้วเรามาดูรายได้ราคากันนะครับ ในตอนหลังนะครับว่าราคากับรายได้เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนนะครับ นี่นะฮะ โอ้ครั้งนี้นะฮะ ตัวของ เครื่องนะครับ จะแถมสายไฟมาด้วยนะครับเอ่อตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เอ้ย เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกินไฟค่อนข้างเยอะเลยเอาเรื่องนะครับ เขาเลยแถมไฟต่อออกมาจากเครื่องด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นสายที่ มีขนาด ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสายสาย ขนาดนะครับ ของสายนะครับ อยู่ที่ สามมิลเลยนะฮะ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะฮะ นี่สายไฟนะครับ เส้นใหญ่มากนะฮะ ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้เป็นสายไฟสามมิลนะครับ แล้วก็เป็นหัว สิบเก้า ซี นะครับ หัว สิบเก้า ซี นะ เป็นเส้นเดียวนะครับ ตั้งต่อกับสายไฟนะครับ หัวเหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับ ซี สิบเก้า นั่นเองนะครับ ตัวสายนี้นะฮะ อ่ะ ต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเทสกัน อ่ะ ตอนนี้เราเอาเครื่องออกมาก่อนนะครับ ข้างในก็จะมีคู่มือนะครับ อันนี้ไม่ใช่คู่มือนะครับ แต่เป็นข้อควรระวังนะครับ ที่บอกว่าควรจะกันไฟกระแทกกันความชื้น แล้วก็กันความร้อนเหมือนคอมพิวเตอร์นั่นแหละนะครับ มีมีกล่องโฟมด้านบนนะฮะ โฟมจะหน้าตาแปลกๆกว่า เดิมนิดนึงนะครับ อ่ะ หน้าตาเครื่องนะครับ ก็คล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆ เอส สิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เครื่องนี้นะครับ ราคาประมาณแสนกว่าบาทนะฮะขุด Bitcoin สองร้อย ที เอช นะครับ รายได้ปัจจุบันนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่น กว่านะครับ แล้วต้องมาเปิดพร้อมกันนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด ที่แรงที่สุดนะฮะของเครื่องขุด Bitcoin นะฮะ เอส ยี่สิบเอ็ด รอ สองร้อย ที เอช นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะ คล้ายๆเดิมนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงนะครับของเขานะครับ ก็จะเป็นตัวช่องเสียบไฟนะครับ ที่เปลี่ยนซ็อกเก็ตใหม่นะครับ เป็นหัวเดียวแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแจ็คที่เสียบตัวเชื่อมไฟนะ ซี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราลองเสียบกันดูนะครับ ที่เสียบนะครับก็ดูขั้วให้มันตรงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป นี่แค่นี้เลยนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เอามาเสียบกับปลั๊กได้เลยนะฮะ ก็จะเห็นไฟที่ขึ้นนะครับว่าเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของ เอส ยี่สิบเอ็ด กันนะครับอ่ะข้างหน้านะครับก็จะเขียนว่า เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ Control Board แบบ Algorithm Algor อ่ามี Control Board นะครับ แล้วก็มีอ่าสายแลนนะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อผ่านแลนนะครับ แล้วก็มีไฟ default อ่าไฟ fault normal นะครับขออภัยนะฮะปุ่ม reset นะครับ แล้วก็ปุ่ม ไอ พี report นะครับ แล้วก็ micro ยู เอส บี ไว้ลงเฟิร์มแวร์ เวลาลงผ่านเว็บไม่สำเร็จนะครับ ตัวนี้ reset ก็เวลาหา ไอ พี ไม่เจอเนี่ยก็ใช้ปุ่ม reset นี้ได้นะฮะ เอส ยี่สิบเอ็ด ก็จะมีพัดลมข้างหน้าสองตัวนะครับ พัดลม power สามตัวนะครับ ไฟอ่าซ็อกเก็ตแบบใหม่นะครับ ซ็อกเก็ตจ่ายไฟแบบใหม่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ข้างหลังก็มีพัดลมสองตัวนะครับ แล้วก็ตัว power supply นะครับ เดี๋ยวครับผมจะเปิดให้ดูข้างในนะครับ ว่าข้างในหน้าตาเป็นยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดข้างในกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมีน็อตด้านหลังนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอ control board นะครับ ด้านบน จะไปเปิดเล่นกับพวกตระกูลอ่า iRiver นะครับ มันจะหมดประกันนะ แต่ว่าตัว Bitmain เนี่ยเอ่อแนะนำไม่ให้เปิดเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่เชี่ยวชาญนะฮะ เพราะว่ามันมีจุดที่หมดประกันเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้นะ ก็จะมีตัวของสายแพรตอนนี้เขาซ็อกเก็ตออกไปแล้วเหลือสามอันนะครับเชื่อเชื่อมต่อกับการ์ดสามใบนะครับ control board นะครับ ตัวนี้ถ้าให้ดูชัดๆนะฮะ ก็จะเป็น control board นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นของอ่า Logic นะฮะ Amlogic นะฮะ เอ หนึ่งหนึ่งสาม ดี นะฮะ ตัวนี้เป็น ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้เป็นอ่า ROM นะครับ เก็บข้อมูลนะ แล้วก็มีเม็ดแรมนะของ Micron นะฮะสัญลักษณ์ Micron นะ ใน control board นะก็จะควบคุมการ์ด ทั้งหมดสามใบแล้วก็มีพัดลมนะฮะสี่ตัวนะฮะซ็อกเก็ตพัดลมแบบใหม่นะครับก็จะเป็นซ็อกเก็ตที่คล้ายๆกับ Avalon นะครับเป็นสี่ pin นะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ตัวซ็อกเก็ต power นะฮะตัวนี้ก็จะจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มาที่ control อ่าตัวนี้มีไฟทั้งหมดสองชุดนะตัว power ก็คือไฟจ่าย control แล้วก็ไฟจ่ายการ์ดนะฮะ ตัวนี้เป็นซ็อกเก็ตควบคุมนะฮะส่งสัญญาณไปควบคุมการทำงานของ power นะครับ ตัวนี้ด้านบนจ่ายไฟด้วยบาร์เหล็กสอง สองบาร์นะครับก็เป็นขั้วลบขั้วบวกนะฮะ อ่าประมาณนี้นะครับข้างใน เดี๋ยวเราดูการ์ดข้างในกันถ้าข้างในนะครับเราก็ต้องเปิดฝาหลังออกมานะครับเพื่อดูการ์ดข้างในนะ อ่านะครับเปิดออกมา เจอการ์ดข้างในนะครับ การ์ดตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นรุ่นอลูมิเนียม นี่นะครับ จะเป็นการ์ดอลูมิเนียมนะครับ อ่าการระบายอากาศก็จะค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ เป็น sink ที่ใช้น็อตไขแยกนะครับเดี๋ยวเราออกมาให้ดูกันนะครับว่าข้างในเป็นยังไงนะ ก็ต้องถอดบาร์เหล็กไฟข้างบนก่อน นะครับ ตัวนี้จะมีบาร์ไฟนะฮะ จะต้อง เอ่อ ขันให้แน่นนะครับ อันไหนขันไม่แน่นเนี่ยก็ต้องขันให้แน่นนะครับ นี่นะครับถอดออกมานะครับ ก็จะมีตัวซ็อกเก็ตนะครับตัวนี้ก็เป็น ซ็อกเก็ตที่เอาไว้ควบคุมการ์ดนะฮะ อ่าพอถอดออกมา ก็ได้เป็นตัวการ์ดนะฮะ การ์ดนี้จะติดด้วย sink อลูมิเนียมนะฮะบนบอร์ดอลูมิเนียมนะครับ ซึ่ง ตัวนี้ด้านหน้าและด้านหลังนะฮะด้านหลังจะเห็นอลูมิเนียมชัดเจนมากนะครับตัวนี้ เป็นบอร์ดอลูมิเนียมชัดเจนมาก ด้านหน้าเนี่ย เราจะเห็นความแปลกใหม่นะของ Bitmain นะครับที่เขามีการเคลือบพิเศษของ เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็คือเคลือบกันสนิมนะฮะ บนแผงวงจรบอร์ด นะครับมา ก็ถือว่า ดีเลยนะครับ ช่วยลดการกัดกร่อนของสนิม ด้านหน้านะฮะ มีการใช้ ชุด control แบบไฟแบบแยกด้วยนะครับใน เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีแปะ บอร์ดออกมานะ ก็คืออาจจะ สามารถเปลี่ยนบอร์ดได้ แล้วก็มีตำแหน่งอะไหล่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่ามี ยู หนึ่งเจ็ดสอง นะครับ ยู หนึ่งเจ็ดสี่ ยู หนึ่งสี่สอง นะครับ มีอะไหล่จุดที่ชัดเจนมาก นะ แล้วก็มีค่า อาร์ นะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ แล้วก็ ยังมีซีลนะครับ ตัว ตะกั่วมาด้านข้างด้วยนะครับ นี่ด้านข้างหมดเลยนะครับ ก็ถือว่า เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ ข้างในก็จะใส่ด้วยซิลิโคน ซี พี ยู นะครับ เพื่อระบายความร้อนนะ นี่คือบอร์ด เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะให้ดูการทำงานนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะก็จะส่งข้อมูลนะครับ ผ่านตัว Socket อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ การจ่ายไฟผ่านขั้วสองขั้วนะครับ ไปจ่ายไฟ การชิปด้านล่างชิปด้านบนนะครับ แล้วก็ไล่มาหากันจนครบวงจร นะครับ มีตัวตัวเก็บประจุหรือตัว C นะครับ ควบคุมให้ไฟนิ่งนะ แล้วก็มีตัว มอสเฟตต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ตัวควบคุมข้อมูลในเชิงชิปนะครับข้างบน แล้วก็มี ตัวข้อมูลของการ์ดนะครับก็จะ ควบคุมการ์ดนั่นเอง driver การ์ดประมาณนี้นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราประกอบกันนะฮะ แล้วไปดูรายได้กันครับผมอ่ะแล้วเราประกอบการ์ดกลับนะครับ ก็ ใส่การ์ดเข้าไปนะครับ การ์ดตัวนี้นะเราก็เสียบจับเข้าไปนะครับ ครับ ให้ถูกร่องนะร่องมันจะมีหลายร่องนะครับในการใส่การ์ดนะฮะ แล้วก็ปิดนะครับ พร้อมกับขันน็อต อ่า power ก่อนนะครับ เสียบตัวของ อ่า socket นะครับ แล้วก็ขันน็อต ตัวนี้เป็นบาร์ไฟนะครับ ต้องขันให้แน่น บาร์ไฟเป็นจุดที่สำคัญนะครับ แล้วก็ซ็อกเก็ตก็เหมือนกันนะครับ เพื่อให้ไฟมันนิ่งนะ นะครับ ก็ขันให้แน่นนะฮะ แล้วก็ เสร็จแล้วเราก็ครอบลงไปนะฮะ เออขันน็อตตัวฝาก่อนนะครับ ตัวฝาหลังนะครับ แล้วก็ขันน็อตฝาหลังนะครับสี่ตัว ตัวนี้เป็นน็อตปิด ท้ายตัวการ์ดนะครับ ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย กินไฟค่อนข้างเยอะนะ สามพันแปดร้อย วัตต์นะครับ ที่เคยวัดมา เดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกทีนะครับว่า เอ่อวัด real time นะฮะ เป็นยังไงนะฮะ เราได้ผล test มาจาก การ test นะฮะ ที่ dealer เราละ เดี๋ยวเราลองวัดกันดูจริงๆว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราประกอบเครื่องเข้าไปก่อนนะฮะ ปิดฝาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ control นะ ซึ่งก็ต้องระวังสายนะครับ สายจะค่อนข้างติดนิดนึงนะ ว่าสายตัวนี้เนี่ย มันจะอยู่ใกล้กับ เยอะนะครับอ่ะนะครับ แล้วก็ปิดเสร็จก็ไขน็อต นะครับ อืม ตัวนี้ก็คือ เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อย ที เอช นะฮะ ก็เป็นเครื่องที่ ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เป็นแรงที่สุดในการขุด Bitcoin แล้วนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคากับรายได้ ว่ากี่เดือนคืนทุนนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้นะ เราก็ มาอัปเดตที่ตาราง เอส ยี่สิบเอ็ด ก่อน นะครับ ตัวนี้ เราจะใช้ข้อมูล จาก Pool นะครับ อ้างอิงนะครับ รายได้ นะครับ เพื่อที่จะ คำนวณออกมานะครับ เป็นการจ่ายของ Pool ว่าเท่าไหร่นะครับ อ่า ไปดูการขุด Bitcoin ปัจจุบันนะฮะ เอส ยี่สิบเอ็ด สองร้อย ที เอช นะครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าพัน นะครับ สองแสนเก้าพัน รายได้นะฮะ รายได้ปัจจุบันนะครับของ เอส ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ประมาณ เดือนละ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ดอลลาร์นะครับ หรือราวๆประมาณ อ่ารายละ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ต่อเดือนนะครับ สองร้อย ที เอช นะ ราคา สองแสนเก้าพัน นะครับ ค่าไฟประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ หักค่าไฟแล้วเหลือ เจ็ดพัน นะฮะ ยี่สิบแปด เดือนคืนทุน ถ้าเกิดไม่หักไฟ สิบสอง เดือนนะครับ ถ้าฝากวางที่เราก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เดือนนะฮะ ฝากวางโรงไฟฟ้านะครับ ยี่สิบห้า เดือน แล้วก็ตัว หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที เอช รายได้ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย นะฮะ แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด ตัว อ่า เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ที เอช คือ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ เอส ยี่สิบเอ็ด ตัว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ที เอช นะ คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นั่นเอง นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ รายได้ของ เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ตัวนี้นะ ก็ออกมาแล้วนะครับ ใครสามสนใจก็สอบถามได้นะฮะก็จัดส่งจัดส่งหรือจะเข้ามารับที่ร้านก็ได้สั่งได้แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะ ตอนนี้มีเครื่องพร้อมส่งด้วยนะครับ สองแสนเก้าพัน นะครับ รับได้เลยนะฮะถ้าใครสนใจ วันนี้เราเนี่ยครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเรามา test กันว่ามันแรงเท่านั้นจริงหรือเปล่า กินไฟเยอะจริงหรือเปล่านะครับ แล้วมาดูกัน วันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ